ไม่คิดจะกล้าออกงานสภาพนี้ โซเชียลเสียงแตกลุคล่าสุด มิว นิษฐาเมคอัพพัง แห่ติช่างแต่งหน้าอีกหนึ่งนางเอกสาวหน้าหวานโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับมิว นิษฐาคูหาเปรมกิจที่ตอนนี้ขึ้นแทนแม่ลูกหนึ่งมีแฟนคลับเอ็นดูลูกสาวของเธอจำนวนมากและต่างชมความสวยความเป๊ะของเธอที่เป็นแม่ลูกหนึ่งที่ไม่โทรมแม้แต่นิดเดียวแต่ล่าสุดชาวไทยหลายคนคอมเมนต์เรื่องหน้าผมเธอเมื่อเธอออกงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์บ้านเช่าบูชายัญด้วยผมที่ไม่เคยเห็นเธอแต่งแบบนี้ชาวไทยหลายคนเห็นตรงกันว่าไม่ผ่านทั้งบอกว่าเปลี่ยนช่างแต่งหน้าด่วนแต่งเองพามใครแต่งหน้าใครเขาเนี่ยทำไมหน้างี้อ่ะช่างหน้าผมแกงมากทำไมไม่เขียนคิ้วหน้าตาดูหมองคล้ำเจอประเด็นแก๊งนางเอกมอร่วมเมาส์ตอบคำถามในรายการเพื่อนใหม่ทาง YouTube ดาวิกา Channel ของสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่จนโดนกระแสตีกลับงานนี้สาวมิว นิษฐาจิระยั่งยืนหนึ่งในแก๊งนางเอกมอม้าออกมาเปิดใจเคลียร์ในงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์บ้านเช่าบูชายัญที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ Central World อยากชี้แจงอะไรเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นบ้างตัวเราเองก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเสียใจมากๆค่ะเป็นอะไรที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะไปถึงขั้นนั้นได้อยากจะขอโทษกับการกระทำของตัวเองที่เราอาจจะคิดน้อยไปหน่อยในการที่จะตอบคำถามแบบนั้นแต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไปดิสเครดิตหรือนินทาใครมันเหมือนเป็นการจับฉลากคำถามนั้นได้เราก็ตอบไปค่ะรู้สึกยังไงที่เรื่องราวบานปลายไปมากตัวเราเองก็ไม่สบายใจบอกเลยว่าเราไม่ได้ชิลสบายแต่เราไม่สบายใจและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะให้บทเรียนกับเรามากพอสมควรอย่างแรกเลยคงจะเป็นเรื่องของการพูดที่เราควรจะต้องระวังมากขึ้นแล้วก็เรื่องของการระมัดระวังในการทำสิ่งต่างๆให้ไม่ไปกระทบกับบุคคลอื่นเพราะว่ามันก็อาจจะทำให้เขาได้โดยส่วนตัวเราเองก็ให้มันผ่านไปเราไม่ได้ติดใจอะไรบางเรื่องที่เขาคอมเมนต์อันไหนที่เรามองว่าเป็นคำติชมมาพัฒนาตัวเองได้ก็เอามาปรับปรุงใช้ส่วนอันไหนที่มันไม่ได้มาช่วยก็ปล่อยผ่านไป